ประมาณนี้นะครับร่วมแบบว่า หรือเขาอาจจะไปตรวจแล้วเขารู้แล้วแต่เขาไม่บอกเราบ่อยากให้เราบ่อยากให้เขาสบายใจอันนี้เขาบ่รู้คือกันแต่ว่าคือเขาไม่เคยบอกเลยทั้งทั้งที่เรารู้แหละว่าเขาป่วยต้องเป็นอะไรสักอย่างเพราะว่าคือคือเบิ่งสภาพคนกับเองเนาะแล้วปีที่แล้วเดือนมกราหรือกุมภานี่แหละคือคือร่างกายไม่ไหวผมก็เลยให้พัก ให้พักแล้วทีนี้ก็เลย หลังจากนั้นก็ก็ไม่ได้มาทำงานอีกเลยช่วงปิดวงเมื่อกี้ก็ไม่ได้มาช่วยงานแล้วก็อยู่อยู่อยู่เลี้ยงลูกเนาะก็มีลูกสามคน นะครับก็มีลูกสามคน แล้วที่นี่ก็ นี่แหละเมื่อวานก็ช็อกอยู่ก็ได้ข่าวว่าเสียวันนั้นจำได้ไหมครับที่ผมโพสต์ วันนั้นที่ผมโพสต์มีปัญหาเรื่องเรื่องคนงาน เก็บของเนี่ยที่ผมโพสต์หาคนงานเก็บของรับสมัครคนงานเก็บของเก็บหัวเก็บชุดเก็บอุปกรณ์คือปีนี้มันไม่มีหัวหน้าทุกปีวาสนาจะเป็นคนดูแลและเป็นคน control ทั้งหมด เป็นคน control ทั้งหมดมันก็บ่มีปัญหางานมันก็ราบรื่นแต่ปีนี้มันไม่มี คือพอวาสนาไม่มาใช่ไหมมันก็ไม่มีใครเอองานมันก็บ่เรียบร้อยของกับพังชุดอุปกรณ์ต่างๆเริ่มพังเริ่มคือ คือมันไม่มีคนจัดการอ่ะมันก็มีแต่แบบคนพ่อบันคันเทศแล้วก็เอ่อไม่มีใครเป็นหลักให้อย่างเงี้ยเขาก็ทำเอาสะดวกใครสะดวกมันแล้วทีนี้ของมันก็เก็บไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็พังมันก็ชำรุดผมก็มือนั่นผมศูนย์บักคักเลยเออผมก็เลยโพสต์นั่งก็เลยทักมาว่าเป็นไหนทางผุ่นก็เลยว่าเออเจ้าไข้ไปเฝ้ารักษาเฝ้าหายดีเด้อก็คือรักษาอย่างดีเลยเดี๋ยวสิ support เพราะเราก็อยากให้นางกลับมาทำงานให้เนาะ ก็ยังเว้ากันดีๆอยู่ยังเว้ากันพึ่งสามสี่มื้อผ่านไปเนี่ยเออก็บ่คิดว่าแบบ ก็บ่คิดว่านางสิ สิ คือก่อนหน้านี้ วันเอามือมือก้อนเนี่ยมือก้อนเนี่ย นางเสียเมื่อวานใช่ไหมแต่วันก่อนก็ยังคุยกันอยู่เลย นะครับ ก็ยังเว้ากันอยู่เลย มันก็รู้สึกช็อกอยู่กับแบบน้ำตาออกน้ำนางอยู่กับคิดถึงแบบเอากินสุกกินดิบน้ำกันนางจะเป็นคนที่รักองค์กรมากนะทุกคน นางสิโบเมนมาเป็นคนมักสับซอเลยแต่นางมีเรื่องอะไรที่มันไม่ดีอ่ะนางจะแอบมาเล่าให้ฟังแล้วเราช่วยกันจัดการตลอด แม้กระทั่งเรื่องในวงหรือเรื่องใครก็ตามนางจะเป็นหนึ่งสายลับ นางสิเป็นหนึ่งสายลับให้ผม ที่จะมาเล่าให้ฟัง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มีมันมีอะไรยังไงทุกคนในวงเป็นยังไง เออคือบางอย่างคือผมทำหน้าที่เนาะบางทีเราก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างมันก็จะต้องมีคนบุคคลที่ทำหน้าที่ตรงนี้ค่อยค่อยมาบอกให้ฟังว่าอันไหนที่มันจะก่อให้เกิดความแตกแยกหรือความเสียหายหรืออันตรายเกี่ยวกับวงเราหรือความมั่นคงเนี่ย ก็ต้องมาบอกให้กันฟังเพื่อเราจะได้แก้ปัญหานะคะได้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนางก็คือเป็นคนหนึ่งเลยอ่ะผมจะมาเปิดเผยวันนี้ นั่นก็คือเป็นเป็นอีกคนหนึ่งที่เฮ็ดหน้าที่ตรงนั้นให้ผม นะครับเวลามีปัญหาเลยแล้วนางก็จะรักแล้วก็ ปกป้องวง ตลอดทั้งแสดงออกและไม่แสดงออก นะครับก็เป็นมูที่แบบว่าก็คิดถึงสภาพแหละตะกี้นั่นก็เคยเป็นดาวอยู่ระเบียบวาทะศิลป์เนาะก็เป็นนักร้องอีกคนหนึ่งที่แบบว่าทั้งเต้นเก่งเต้นจับกลางลุงที่ว่าน้องไม่ น้องไม่มึงชุมแพในยุคดังๆก็คือนั่งเป็นคนเต้นก็คือเขาเป็นคนตาโตหน้าเหมือนแขก เออเราเราเราเป็นดาวแต่ก่อนเราสวย เออพอมาอยู่พอมาเป็นวงใจเกินร้อยเนี่ยนางตอนนั้นคือนางไม่สบายขาหักร่างกายไม่พร้อม จากที่คนเคยเป็นนักร้องแล้วต้องมาทำงานแค่งานเบื้องหลังซึ่งมันก็เป็นงานหนักนะยกของขนของ นะครับก็สงสาร และยิ่งมาแบบเสียชีวิตในช่วงที่ลูกก็ยังเด็กอยู่ ลูกก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เสียครับยังไร้เดียงสาอยู่ กับบ่รู้ว่าสิจังใดผมก็ยังบ่ทันได้หารือกับครอบครัวเพิ่นเดี๋ยวให้งานงานผ่านไปก่อนว่าสิจังใดนะครับถ้าแบบว่า คือผมก็พร้อมที่จะรับรับเลี้ยงนะพูดถึงถ้าสิเอามาเรียนสารคามหรือเอาต่อไปก็ฝึกให้เป็นหมอลองหมอลำมาอยู่ มามาให้เฮ็ดงานให้จังซี่ทั้งลูกสาวลูกชายของ ลูกลูกลูกสาวหนึ่งลูกชายสองนะครับ อายุก็ยังหน่อยอยู่สามสิบแปดปีก็เกิดก่อนผมปีนึง อืม ก็มีลูกอยู่สามคนแต่ผมก็ก็ยังคิดในใจอยู่แล้วว่าคือเรา ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นบ่ไหวหรือถ้าเพิ่นให้ว่าเออเฮาไปรับผิดชอบซอยแหน่จั่งซี้ผมก็สิรับมาอยู่เด็กน้อยเขามาเลี้ยงคือจังลูกจังหลานนี่ล่ะก็ให้ไปเรียนหนังสือเท่าที่ควรคันเขาอยากเป็นหมอร้องหมอลำจั่งซี้ก็ ให้มาอยู่วงผมก็พร้อมตรงนั้นผมก็คิดว่าแบบ ถือว่าเป็นการ ให้โอกาสให้ชีวิตกับคนให้โอกาสให้ เขาได้อยู่ได้กินได้เรียนหนังสือ ทับทิมกับมีแววมีเสียงดีอยู่แต่ว่าเขาก็บ่รู้หรอกว่าในอนาคตเขาจะอยากร้องอยากรำหรือเปล่าแต่ถ้าวันหนึ่ง